อูดอูดอูด ลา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 
มันล่ำอี้มันล้ำมันเหลือว่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับวันนี้มีเมนูนี้นะครับผมวันนี้ได้นี่มานี่ กระเพาะหมูนะครับ กระเพาะหมูนะครับผมวันนี้ทำเป็นยำกระเพาะหมูนะครับนี่ ได้มา2 ชิ้นนะครับผม มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับมีชูรสมีน้ำปลาวันนี้ของเครื่องปรุงไม่เยอะครับ แล้วก็ตะไคร้ ข่า ขมิ้นอ่อนขิงนะครับแล้วก็พริก มะนาวหอมหัวใหญ่นะครับ ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับก็จะเป็นการเตรียมเครื่องนี่ตะไคร้นะครับ กระเพาะก่อนลวกกระเพาะกัน นี่ผม กินนะครับ อ่อน ใส่ข้าว หั่นเครื่องร้อนนะครับผม อูดอูดอูด ลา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  ชุดชุดชุด อ้าวต่อไปจะเป็นการย้ำแล้วนะครับใครลงไปนะครับก็หอม เลยครับ พริกนะครับผมชูรสครับน้ำปลา ซ่า ย้ำแล้วนะครับ นี่ไว้จะเป็นการชิมแล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับนี่ ยำกระเพาะหมูนะครับ นี่เนื้อนะครับ เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชมอาล่ะสุดยอดครับผม มันเข้ากันนี่ขนาดครับบีบใส่มะนาวครับหั่นหอมหั่น ขึ้นช่ายใส่มันมีกลิ่นหอมกลิ่นเนี่ยครับอาล่ะสุดยอดครับผม อาล่ะมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม นี่ครับผม กินข้าวมาโถครับ หยอกครับผม สองครับ ผมอยากรู้นะครับคุณผู้ชมสุดนี้นะครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับพี่น้องได้กินน้ำกันครับมันนี่ <coughs> ชาในวันนี้ ตรงข้าวหมู ตรงที่หมู กินข้าวอ่ะ <laughs> เหมาะนี่จ้ะ มือช่วยขนาดครับ อ่ะ เหมือนกันครับ เปลี่ยนเผ็ดไปหน่อยเผ็ดไปหน่อย เผ็ด นะครับผม มาครับมาครับด้วยกันครับคุณผู้ชม เก็บไป นี่งูครับ เผ็ดสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ